สวัสดีครับ ตลาดนัด โคกระบือบ้านเชียงหวางยโสเนาะ ห้อยมาใส่ครับ
มาแต่สุวรรณครับ
สุวรรณได้มาตัวมื้อนี้
ได้มา10 กว่าตัวขายไปละสามสี่ตัว
10 กว่าตัวเนาะ ติดตามติดชมเพิ่นเด้อพี่น้องนี่ก้อยกว้าง ตลาดงัว เชียงหวางยโส ประจำวันที่2 ธันวาคม 2568พี่น้อง สิ้นใกล้จะสิ้นปีแล้ว ตอนนั้นลุกแล้วงัว อ่ะมึงราคางัวต่อพี่น้อง โอ้โอ้ไม่ ไปเลยเนาะบัด โอ้โอ้ ตื่นบัด <laughs> นี่อ๋อมึงแม่สาวพี่น้องมึงแม่สาว สวัสดีครับพ่อให้เปิดไลฟ์ไปได้นี่พ่อ
4,500ครับ
14,500นี่ 14,500เนาะแม่สาวหน่อยเนาะ แม่สาวหน่อย 14,500พี่น้อง แข้งขา
ดีนะครับต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ 14,500นี่พี่น้อง ได้มากตัวพอ
หลายตัวครับ
หลายตัวอยู่ ได้หลายตัวอยู่เนาะ แต่ตัวนี้ 14,500พะนะ นี่เอาฝากเบอร์โทรในพอมีปะ
087
087
59
859 4812อ่ะ บ้านควายงัวมาใส่ครับ เสเนาะงัวเสระพุ่มงัวแม่น้ำซี่แม่น้ำยั่ง โทษเทโทษถามเบิ่นไปพี่น้องงัว โอ้หลายตัวแถวมื้อนี้ <laughs> จักบาทละตัวละจักบาทละนี่
แม่ลูกครับ
โอ้มันย้อนแสงตัวนี่นี่แม่ลูกอะ แม่ลูกหลายโอ้นี่ลูกตัวพี่โอ้ลูกตัวพี่ แม่ลูกโอ้มันย้อนแสงพี่น้องมันย้อนแสงแม่ลูก แม่ละจักบาทล่ะ แม่ได้จักบาทแม่ลูก นะ 27,000พี่น้องนี่ลูกเรา 27,000 27,000แม่นี่เด้ 12,000 12,000กับ 27,000พี่น้อง 12,000กับ 27,000ลูกเราก็งามดีเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำหางเลยเขา แข้งขาครบพี่น้องแข้งขาครบ เราลูกจักตัวละครับ ลูกแรกเนาะลูกแรกนี่ลูกแรกพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร 090ยังก็9644 583ตัวจีตัวถามพลอยเพิ่นไปมันย้อนแสงพี่น้องมันย้อนแสง มันย้อนแสงตรงมาทางนี้ บรรยากาศซื้อขายงัว ช่วงเช้าพี่น้องช่วงเช้า คนก็หลายเลยพี่น้องคนหลาย เวลาประมาณ 6:40แล้วพี่น้อง อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัวพี่น้อง แม่นี่กับแม่นึงอีกแม่นึงเนาะเปิดหลายไปได้ครับแม่นี่
เปิดไว้2,000 22
22,000พี่น้อง22แม่สาวบ่
แม่สาว
นี่สูง145ได้เนาะ
ประมาณ
45ประมาณ145 22,000พี่น้อง แข้งขาเล็บงามแม่สาวเนาะ แม่นบ่
แมน
เอาเบอร์โทรมาหน่อยครับเบอร์โทร
081
081
070
070
4869
4869ง่วงมาใส่ครับ
ว่าอยู่นี่ละยังยโสนี่ละ
ยโสนี่เนาะยโสโทเจ็กก็ทำเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำหางเลยเข้าหางงามดี หางเลยเข้าพี่น้องหางงามเครื่องดำ ประมาณ145ลงอ่ะพี่น้อง145ลง อ่ะโทเจ็กก็ถามเพิ่นไปพี่น้อง พอสักจักบาทนี่พอสัก ฮะ พอสักจักบาทนี่ แม่ลูกวะ
25
25,000ลูกตัวผู้ตัวเมียนี่
ลูกเมียตัว
ลูกตัวเมียเนาะ25,000ของพอสัก
ลูกตัวเราก็ได้
ได้ลูกจักตัวพอสักนี่
โอ้สองตัวให้ลูกกัน
ลูกสองตัวเนาะลูกสองตัวแล้วพะนะนี่ลูกเครื่องดำพี่น้องเครื่องดำ ลูกได้จักเดือนแล้ว ลูกละ
3 เดือนกว่า
ฮะ
3 เดือนกว่าอยู่
3 เดือนกว่าเนาะเอาเบอร์โทรพอสักมา
063
063
145
145
7201
7201ของพอสักยโสเนาะโทรเจ็ดก็ถามพอสักเคยไปพี่น้อง อ่ะนี่ พอสักตัวนี้แม่นบ่หูนี่ตัวนี้แม่นบ่ โอ้เรียบร้อยแล้ว นี่ของพอสักขายได้หลายไปพอสัก 17,000พะนะนี่สายหูเราได้ขายแล้วพี่น้อง17,000แม่ลูกลูกตัวเมีย สูง106ได้พี่น้อง106พี่ไรนี่สายหูมีตัวเดียวพี่น้องได้ขายเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกกับตัวเมียสายหูกระทบคือกันพี่น้องแต่ว่าเราได้ขายไปแล้ว นี่สายหูผู้ใดสนใจก็ ให้เราหาให้ก็เบอร์นั่นละพี่น้องเบอร์นั่นละ
ครับในห้างนครปฐมในห้าง
แม่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้คนมาหาสื่องัวดีอยู่เด้อพี่น้องคนมาหาสื่องัวดีอยู่พี่น้อง เปิดร้านไปเลยครับนี่แม่ลูกบ่
จอดอยู่
30,000 30,000พอดีเห็นบ่30,000พอดีบ่ ต่อรองได้พี่น้อง30,000พอดีโอ้เมางามดีพี่น้องเมางามดี ลูกตัวเมียพี่น้องลูกตัวเมีย หางเลยเขา
เอาลูกค้าด้วยนะครับ
สีกะเข้มสีหมอก สีออกน้ำตาล อมหมักตาลพี่น้องสีแดงอมตาล แล้วลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกตัวแรก
ลูกแรกเนาะ ผสมไม่ก็คือเป็นตัวสองพี่น้องผสมไม่คือตัวสอง เอาฝากเบอร์โทรนะครับ30,000นี่
084
084 4740
4740 782
782โทรเข้ามาพี่น้องงัวยโสเฮานี่เนาะ อ๋องัวยโสพี่น้องงัวยโส พี่น้องจัดจอกจัดทรงกับมึงกันไปเว้ากันไปพี่น้อง คนมาซื้อหลายดิพี่น้องมาซื้อหลายอยู่นี่
ไฟก็รู้เพื่อนเด้อพ่อใหญ่น่ะ
จอบไว้เด้จอบไว้
ซื้อ 10,000ตัวก็ขาย 10,500ตัว
นี่ตัวเดียว สวัสดีครับพ่อหมัน ได้จักโตมานี่
นี่มาสองตัวเลยครับ
นี่ตัวนี้ร้ายปะนี่
ตัวนี้13,500ครับ
13,500แม่สาวเนาะ แม่สาว
เขาแล้ว
ฮะ
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้ว
เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วแม่นี่เดี๋ยวบัดนี้
แม่นี่2,500
แม่นี่12,500นี่12,500 ของพ่อ
อันนี้หากินน้ำสี
หากินน้ำสีพะนะ
เห็นสีแล้ว
หากินน้ำสีนี่หนาเราประมาณนี้พี่น้องอ๋อหนาเราโอ้ 12,500นี่ ของพ่อหมัน ตัวนั้นพี่น้องมึงตัวนั้นโอ้ มันเป็นพี่น้องพี่น้องนะเอาพ่อหมันเบอร์โทรมา
081ครับ
081
928ครับ
928
1933ครับ
1933ของพ่อหมัน
ได้จักรอบแล้ว
สุวรรณภูมิโพนไส้ตัวเจ็บก็ตามพ่อหมัน
มันกำลังมาหอด
แต่คลิปหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวจะคลิปแล้ว
คลิปหนึ่งละนี่คลิปสองละ
คลิปนึงแล้ว
สวัสดีครับพ่อหมันไปหน่อยนี่ ตอนไหนนี่จะมาหูจะนี่หยอกตะคนเนี่ยตัวเนี่ย
15,500ครับ
เนี่ยมือหนาพะนานี่แม่สาวเนาะพ่อ เนาะแม่นปะแม่สาวเนาะ
บัวแม่
แม่แยกลูก
แยกลูกครับ
อ๋อแม่แยกลูกตัวอ้วนตัวสีใดสีใดใสดีสีสดใส สีหมอกเอาเบอร์โทรมาพอ
080
080
747
747
5908
5908
ใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ครับ
ผู้ใดสนใจติดต่อเบอร์นี้เลย อยู่คอกอยู่ฟาร์มนี่กัดจอกจะส่งเบากันไปพี่น้องเบากันไป
ว่าลูกแรก
ว่าลูกแรกอีกตั้งหากพะนะ ลูกแรกอีกตั้งหากพะนะ ตัวเด็กตัวถามเพิ่นไปพี่น้อง แม่นึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามาจากกุดชุ่ม จักบาทละแม่ละจักบาทอะมาจากกุดชุ่มนี่
นี่21,000นี่ 24,000
21,000 นี่24,000 21,000ก็24,000นี่ นี่แม่แยกลูกเนาะ
เนี่ย
แยกลูก
นี่แม่สาว
แม่อันนี้แม่สาวพี่น้อง24,000ก็27,000บ่21,000
21,000 24,000
21,000 24,000เอาเบอร์โทรมา
098
098
025
025
6601
6601ตัวเจ็ดพอของนะพอยังอ่ะ
พ่อคอน พ่อคอน
พอค้อนพอค้อนนะพอค้อนกุชุ่มเด้อพี่น้องของพอค้อนกุชุ่มพี่น้องพอค้อนกุชุ่มตัวเจ็ดก็ตามพอค้อนเป็นไป อันนี้แม่นึงเนาะอันนี้เปิดไลฟ์ไปเลยครับนี่พอ
13,000
ฮะ
13,000
13,000แม่สาววะ
แม่ลูกแรก
อ๋อแม่ลูกแรก ลูกไม่ก็คือไม่ต้องผสมตัวสองเนาะ พี่น้องโอ้นี่ โอ้หมื่นกว่าบาทพี่น้องมีเงินหมื่นกว่าบาทก็ซื้อง้อไปเลี้ยงได้เลยนี่เขาขาดต้นกับแม่นนั่นต้นเนาะ เอาไปเลี้ยงไปยังก็ตึงขึ้นผสมไม่เป็นลูกตัวสองกันตัว <laughs> นั่นนะ เอาเบอร์โทรมานะครับ
083
083
726
726
0546
0546โทรเข้ามาพี่น้องว่าราคางามๆราคาอ่อนราคาเบากันได้ราคาต่อรองกันได้เอา ก็ลองไปเลยตัวใดสนใจตัวใดก็โทรเช็คโทรถามเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็เอามังมาขเดินทั้งงวดเดินทางเนาะมันก็สิได้ขายเด้ ขายก็หาตัวไม้ก็บอกเพิ่นไปดอกพี่น้องนี่ก็แม่จักบาทผู้นี้โอ้นี่คือสิบ่แพงพี่น้อง จักบาทละเนี่ยนี่ตัวเดียวเนี่ย
4800
หมื่นบ่ 4,800นี่ มีเงินบ่ถึงมีเงินบ่ถึงหมื่นก็ได้ 4,800ขายออกไปซื้อเนี่ย หาเพิ่นต่ออีก เอ้ามันเอาเพี้ยกันเนี่ยบัดนี้ บ่ไปใส่มาใส่เพี้ยกันอ๋อนี่พี่น้อง <laughs> ว่าละงัวราคา 4,800 4,800ขาดอยู่200พ่อ เฮ้ย <laughs> 5,000 ขาดอยู่200พ่อ 5,000ว่าแม่นมันบ้องหาเมียนบ่ นั่นวะ4,800เอาเบอร์โทร 4,800นี่ มีบ่เบอร์โทร 4,800นี่
087
087
249
249
149
1490นี่พี่น้องราคาอ่อนราคาถูกราคาบอกกันได้ราคาบ่ถึงหมื่นราคาบ่ถึง 5,000นี่แต่ว่าการไปส่งนี่คือสิบ่ได้ไปส่งหรอกเนาะอ้ายเนาะส่งบ่ได้ราคานี่ <laughs> มาหาบ่รอด <laughs> มาบ่รอดกันเด็กส่งก็ทางไปบ้านก็สิส่งอยู่เนาะ <laughs> กันทางไปบ้าน ทางผ่านเราได้อยู่พะนะโอ้นี่จักบาทแล้วไปไสแล้วนี่ อ๋อเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอาไปโอ้เรียบร้อยแล้วว่ะโอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องโอ้เราเรียบร้อยแล้ว อ๋อ ทางเขามันก็ก้นคืองัวออกงัวเขามันก็เป็นวุ่นๆอยู่พี่น้อง ทางเขาอีกจัก นี่โอ้ขาวๆนี่ สวัสดีครับแม่ได้จักบาทแล้วเนี่ยไอ้
เนี่ยมันขายแล้วครับ
เรียบร้อยไปแล้วโอ้นี่เรียบร้อยเดี๋ยวลูกนี่วะ ลูกว่าจักบาทอะลูกมันนี่
จักบ่ฮู้เราเอารถไปไว้อยู่
ลูก ฮะ
เราเอารถไปไว้อยู่
อ๋อบ่ท่านบาติเนาะมันบอกตัวนี้เด้แม่อ๋อเรียบร้อยไปแล้วตัวนี้ เดี๋ยวตัวเดียวนี่บ่ อันนั้น
เหลือแต่ตัวนี้บ่ทันขาย
อันนี้ก็ยังห้อยขีดแล้ว
บ่แม่น
จักหมื่นแล้วตัวนี้
ฮะ
จักบาทแล้วตัวนี้
จักแล้ว
อ๋องัวเพิ่นเนาะ อ๋องัวเพิ่นเนาะมีหยังบ่มีหยังอ่ะ โอ้คนซื้องัวหลายพี่น้องคนซื้องัวหลายมาซื้อบ่พ่อ หรือมาหยัง ฮะ หางัว
บ่ว่าเรามาขาย
นี่บ่
เอากับบินนี่นะ
เท่าพ่อใหญ่ก็แม่นเนี่ยนี่ สวัสดีครับ ได้มาต่อมื้อนี้ บ่ได้ขายแม่ละจักบาทอะเนี่ย
แต่ละหมื่นกว่า
15,000 14,000พะนะ ตัวนี้ 14,000 ตัวนี้ 15,000 อยากเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยนี่อยากให้หาอยู่คอกยังก็บอกไปแม่สาวเบิดบ่
ครับ
แม่สาวเวิดโอ้ มันเป็นบุญเนาะ แม่สาวเนาะแม่สาวเนาะแม่นปะ แม่สาว เลยสนใจก็โทรเช็คโทรถามของพ่อห้อยเป็นเด้อนี่พี่น้อง เอามีเบอร์โทรวะ เอาขอนะครับ
094
094
7260
7260
952
952เอาโทรเด้อพี่น้องโทรเด้อของพ่อใหญ่ เป็นเนาะว่ากันไปโทรเช็คโทรหาเพิ่นโลดพี่น้องง่วงง่วงง่วง อ่ะบรรยากาศซื้อขายง่วงก็คือขึ้นนะพี่น้อง เว้เว้เว้แล้วพี่น้องง่วง
ไปไป
ง่วงไปบ้านเชียงหวางยโสกัน ตามนี้เราพี่น้องคนซื้อคนขายหลายวันต่อไปคึกคักคึกคักคึกคักนะบางที ตลาดคึกคัก พอสั่งได้หรอบ่สวัสดีครับมานไป
เบิดเหรอ
เบิดแล้วโอ้พอสั่งได้ขายดีตัวนี้ไหมเมื่อนี้ได้ขายดีพอสั่ง
มื้อนี้บ่ได้ขาย
คือยังว่านัดเขาจะหยุดอีก2อังคารเหมือนปะ
เขาวางซั่นบ่
เขาวางสั่นเอาพี่น้องเขาว่าจะหยุด2อังคารปะนะ
สิแม่นบ่แม่น
หยุดเหตุผลยังกับบ่ฮู้เนาะพอสั่งเนาะ
แม่นๆ
เนาะเฮาก็บ่ฮู้
เจ้าว่าสิฉีดยาตลาด
อ๋อฉีดยาตลาดพะนะเพิ่นสิฉีดยาตลาด แม่นี่ แม่จักบาทเนาะแม่ใหญ่นี่แม่ห้อย
ฮะ
แม่นี่จักบาทนี่
25
25,000นี่แม่แยกลูกเนาะคือแม่จังได โอ้มันย้อนแสงไปเนาะ25,000เนาะ 25,000แม่แยกลูก มีเบอร์โทรบ่ครับ
ของพ่อใหญ่เหมียนนั่นล่ะ
โอ้พ่อใหญ่เขมรน้อยเนาะเบอร์เดียวกันนะพี่น้องเบอร์เดียวกันก็บังหันนะพี่น้อง มานำกันสวัสดีครับกระปอม เดินตลาด <laughs> อ๋อมันพอกระปอม มันนะ มันบรรยากาศซื้อขายงัวไปพี่น้อง โอ้คนคือยังหลายแต่พี่น้องคนมาซื้องัวหลาย โอ้โอ้ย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  โอ้โอ้ ออกอาวุธกันอยู่บ่เศร้าเว้ย <laughs> งัวออกอาวุธกัน นะหมานไปครับพอให้หมานไป จักบาทละแม่ละจักบาทอัน
โอ้ยตัวหน่อย7,500ว่ะ
นี่ 7,500บ่ถึงหมื่น ตัวนี้ดิ
9,700
9,700แม่ใหญ่
19,000
19,000โอ้นี่ 7,500 9,700 19,000เนาะ สามแม่สามแม่แม่เบิดเนาะ เอาเบอร์โทรนะครับ
097
097 110
3045
3045อ้าวโทรเข้ามาพี่น้องง่วงง่วงง่วงกระจอกจะชงก็บอกกันไปพี่น้องเดารายละเอียด คันเอาเบิดนี่35,000พะนะเพิ่นว่าไล่ใส่กันไปเลยเนาะ มันเอา ส่งหอดหมองพะนะส่งถึงที่เลยส่งถึงที่พี่น้องส่งถึงที่เอาตลาดงัว โอ้คนสมาแน่นกันครับเลย ตลาดงัวชมพู่บุตรเลาะเชียงหวางยโสก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อคลิปแรกเอาซ้ำนี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ